วันนี้นะครับผมจะพามาดูการเคลือบ อันนี้เขาเรียกว่าเคลือบอะไรนะพี่
เคลือบโทรศัพท์แบบ นาโน
ตัวนี้นี่ เวลาก่อนที่เราจะเคลือบเราจะแกะฟิล์มออกนะฟิล์มที่มันมีอยู่เราแกะออกเลย
ใช่
ตัวนี้มันจะป้องกันอะไรบ้างครับ
ใช่
พี่ต้องแกะเลย
เคลือบนาโนเนี่ย จะต้อง ไม่มีฟิล์มนะครับเพราะว่าฟิล์มนี่มันก็ติดเฉพาะ ป้องกันรอยขูดขีดข้างหน้านะครับ
เรากดขีดข้างหน้าเฉย
แต่การเคลือบนาโนเนี่ย น้ำมัน น้ำยานาโนมันจะพ่นเคลือบ
น้ำยา เคลือบทั้งเครื่อง
กระจกเคลือบทั้งหน้าทั้งหลังเคลือบทั้งรูเนี่ย
ข้างในข้างนอก รูในรูอะไร
รูเนี่ย
หมดเลย
เคลือบมันจะเป็นน้ำยาละอองเล็กๆพ่นเข้าไปไปเคลือบระบบวงจรมาให้ ว่าทำไมมันตกน้ำแล้วทำไมมัน ไม่เสีย เพราะว่าน้ำยานาโนเนี่ยมันจะไปเคลือบระบบวงจรไว้มันไม่ช็อต
อ๋อไปเคลือบวงจรข้างในด้วย
ใช่ใช่
เคลือบเมนบอร์ดได้ด้วย
ใช่ อันนี้ก็คือข้อดีแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ก่อนเคลือบก็ ต้องทำความสะอาดก่อน
ต้องทำความสะอาดเครื่องก่อน
ทำด้วยน้ำยาทำความสะอาดนี่โดยเฉพาะ
ครับมันก็เหมือนอุปกรณ์ทั่วไปเนาะเวลาเหมือนกับเวลาเราจะทาสีทาอะไรก็ทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงเกลาก่อน
ครับ ครับ ต้องสะอาดต้อง ทำความสะอาดเครื่องก่อน
ครับ แต่ก็ยอมรับว่าเวลาเคลือบนี่มันดีมากผมเคยมาเคลือบหลายครั้งแล้ว ก็เลยมาเคลือบอีกสองเครื่อง
ก็ ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าประจำที่เขาเคยเคลือบ
ครับ
เขาก็มา เพราะว่าไม่ได้ออกไปบริการเหมือนตั้งแต่หลังโควิดก็ไม่แต่ก่อนออกตลาดนัด พอโควิดเข้าก็ไม่ได้ออกไปเลยเครื่องก็ พอดีมัน อย่างนี้เวลาออกไป
ครับ กี่ปีมาเคลือบอีกครั้งหนึ่งครับอายุการใช้งาน
ถ้าจะให้ดีนะถ้าเราใช้งานไม่หนักก็ ปีหนึ่งถ้าใช้งานเยอะ ใช้บ่อยอะไรเนี่ยก็หกเดือนนะเคลือบทีหนึ่ง
อ๋อครับ
มันก็จะทำให้เครื่องนี่ใหม่อยู่ตลอดแล้วก็ การทำงาน
รอยขูดขีดที่มีอยู่สกปรกรอยขูดขีดนี่พอเคลือบไปนี่เอี่ยม
ครับ ครับ
ใหม่เหมือนเดิม
ครับ
แต่อย่างผมใช้ไม่เยอะผมเคยมาเคลือบผม ประมาณปีเกือบ2 ปีอะผมมาเคลือบครั้งหนึ่งก็ยังเอี่ยมอยู่แต่มันมีรอยขูดขีดแค่นั้นเอง พอมาเคลือบปุ๊บมันก็เอี่ยมเหมือนเดิม ถือว่าไม่เอี่ยมเลย อันนี้
ปิดเครื่องแล้วลูก
ปิดเครื่องด้วยก่อนที่ต้องปิดเครื่องนะครับ นี่คือเครื่องมันนะครับเครื่องมัน เครื่อง ของเยอรมันใช่ไหมครับ
อืม
มาจากเยอรมัน พิกัดอยู่อำเภอท่าตูมนะครับออกมาจากกม.0ประมาณ1 กิโล ถึงไหมครับออกมาทางรัตนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ประมาณ300 เมตร
ประมาณ 300 เมตร
ตรงยูเทิร์นตรงยูเทิร์นแรก
ตรงยูเทิร์นแรกยูเทิร์นแรก
ร้านรถสปาคาแคร์
ล็อกสตาร์คาแคร์ ถือว่าโอเคอ่ะ ทำแล้วถือว่าใช้ได้นานมั่นใจเลย
เนี่ยคุณสมบัติมันจะถ่ายตรงนี้
โอเค
ก็เป็นข้อ
ผมมาถ่ายตรงนี้ข้างนอก ถือว่าดีเลยแหละครับ ป้องกันน้ำป้องกันเชื้อรารอยขีดข่วนป้องกันไฟฟ้าสถิตป้องกันแบคทีเรีย กันฝุ่นสนามแม่เหล็กถนอมสายตา ถือว่าโอเคเลย ถือว่าดี พอฉีดน้ำยาไปแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเป่าเช็ดอย่างดีเลยนะครับ คือเตรียมพร้อมอย่างดีนะครับเตรียมพร้อมอย่างดี
เสร็จแล้วก็ต้องดูดฝุ่น
ป้องกัน ครับ
ละอองที่มันอยู่ตามซอกตาม
อ๋อต้องมีการดูดฝุ่นอีกโอ้
ก่อนที่จะเคลือบก็ต้อง
หลายขั้นตอนเลยครับ
ดูดฝุ่นก่อน
ต้องดูดฝุ่นด้วย ไม่ใช่ว่าจับมาตามคือว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ใส่เลยไม่ใช่ ทำแบบละเอียดมากเลย
เคลือบแล้วนี่มันจะมันจะลื่นแล้วถ้าจับมันบางทีถ้า เราไม่ใส่เคสมันจะลื่น
อ๋อ
หลุดมือง่าย
ครับ มันจะลื่นพูดง่ายๆว่ามันเคลือบกระจกก็แหละคล้ายๆกระจกแต่กระจกนี่ถือว่ามันไม่ใช่กระจกที่แตกอ่ะ
ลื่น มันจะลื่น
มันเป็นกระจกแบบลักษณะว่าเหมือนกับถ้าเป็น เคลือบโต๊ะเก้าอี้ก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
มันดูดฝุ่น
อ๋อดูดฝุ่น ดูดฝุ่นตรงนี้
ที่จริงมันมีสายยาวสายมันขาด
สายขาด อ๋อ
เนี่ย
จริงมันมีสายมันกับสายลมอ่ะ แต่นี่มันเป็นตัวดูด สายขาด
สายมันขาดไปหาสายมาต่อไม่มี
ดูดแล้วจืดจืดเลย
ดูดฝุ่นออกจากรูพวก
ดูดฝุ่นออกจากรูไม่งั้นเวลาน้ำยามันเข้าไปมันก็จะไปทับกับฝุ่นก่อน อันนี้เราก็ดูดออกเลยดีกว่า ใช้เครื่องนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย นี่เครื่องข้างในมันจะดูดฝุ่นเข้าไป ทำความสะอาดอย่างดี ตรงไหนที่เป็นรูเป็นอะไรก็ดูดออกหมดเลย อ๋อเอาโทรศัพท์เข้ามาอย่างนี้เลย
มันจะเป็น
แล้วก็
ตัวน้ำยา
นี่ก็ใส่น้ำยา
มา
นี่การวางโทรศัพท์ วางอย่างนี้เลย วางอยู่นิ่งอย่างนี้นะครับ ละอองที่มัน น้ำยามันจะเคลือบไปทั่วบริเวณเลยทีนี้ก็เตรียมน้ำยานะครับ ตอนนี้เตรียมน้ำยา มีน้ำยาโดยเฉพาะของเขานะครับ
นี่นะน้ำยานาโนนี่แบนออกมา
เอาน้ำยา ดูดจึ๊ด ดูดน้ำยามาปึ๊บ แล้วมันก็ใส่ปึ๊บเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าเฉพาะเครื่องเลยนะครับ คือพวกนี้ถ้า มันได้ทำปฏิกิริยากับเครื่องเสร็จแล้วนี่ก็คือมันจะเสียเลยใช่ไหม ทิ้งเลย เพราะว่าแต่ละเครื่องต้องใส่ให้ได้เฉพาะหนึ่งเครื่อง เผื่อเครื่องอื่นได้ไหมใส่ไปเยอะๆไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย ครับ เฉพาะเครื่องนี้เครื่องเดียว ทำเสร็จเครื่องนี้ก็เดี๋ยวจะทำอีกเครื่องนึงนะครับวันนี้ผมจะทำ2เครื่อง นะครับพอใส่น้ำยาเสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ปิด ปิดอย่างดีเลยล็อกอย่างดี
แสบตา
คือมันจะมีซีลมีอะไรของมันอันนี้อย่างดีอันนี้เอาอันนี้ผ้าไปใส่ไว้ทำไม
มันแสบตา
อ๋อมันแสบตา
ไอ้แสงแบบ แสง
ครับนี่ก็เริ่มทำงานแล้ว
เสียสาย เสียสายตา
อันนี้คือปุ่มทำงานตัวแรก
เออ
มองเห็นไหม
มันยังไม่ออก
ยังไม่ออกเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เออ
รอสักครู่หนึ่ง
เคลือบไปทั้งหมดได้687เครื่อง
ตอนนี้จะคุณยัง
ยังไม่ออก
ไม่ออกรอสักครู่หนึ่ง
เลขสามเลย
ทีนี้นะครับมาดู น้ำยานะครับเริ่มพ่นออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะโฟกัสนิดนึงโอ้มันมองไม่ค่อยชัดจะเปิดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยวให้มันพ่นอีกรอบหนึ่ง
คือมันจะเป็น
เป็นรอบๆ
แก้วเป็นเคลือบอะฮะเป็นแก้วพลาสติกอะประมาณเนี้ย ใช่ไหมฮะเป็นแก้ว เคลือบฟิล์มอะเป็นฟิล์มแก้ว เป็นฟิล์ม เคลือบแต่ตอนนี้มันจะเคลือบแบบทั่วเลย เคลือบไปทั่วเลย มันจะเคลือบทั้งข้างในข้างนอกนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นน้ำยาของมันออกมาเต็มเลย แล้วก็จะเข้าไปในเครื่องเคลือบเมนบอร์ดเคลือบทุกจุดนะครับเคลือบทุกจุด นะทั้งสองด้านเลย นะครับออกมาเนี่ยเป็นหมอกเต็มเลยนี่เห็นไหมละอองหมอกเต็มเลย มันโฟกัสยากอะโฟกัสยากเพราะว่ามันเป็นหมอกแล้วมันเคลือบมาทั้งกระจกข้างบนด้วย นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้เห็นชัดแล้วเห็นไหมครับ มันจะเข้าไปในเครื่องเคลือบทั้งฟิล์มหน้าจอทั้งข้างหลัง รูทุกรูมันจะเข้าไปหมดเลย เข้าไปหมดทุกที่เลย นะ
ก็ถือว่าเคลือบเสร็จแล้ว
เคลือบเสร็จแล้ว
ทีนี้ก็จะ
รอสักระยะ
ก็ใส่น้ำยา แล้วก็อบ
อ๋อใส่น้ำยาแล้วก็อบ
อุณหภูมิให้มัน น้ำยามันทำกับน้ำยานาโนให้มันทำปฏิกิริยากัน
อ๋ออีกขั้นตอนหนึ่งคือการอบ
คืออบให้ได้อุณหภูมิ
อ๋อ
ประมาณสัก2 นาที3 นาที
ตอนนี้เครื่องมันหยุดในการที่จะพ่น ฟิล์มเคลือบแก้วออกมาแล้ว
อืม
ทีนี้เราก็รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็อบใช่ไหม
อ่า
โอ้มันติดเลยเหรอ นี่เห็นไหมน้ำยามันยังระเหยออกมาอยู่เลยยังมีอยู่เลย ทีนี้ก็เตรียมอบ
ยากับน้ำยานาโนทำให้หน้าจอมันไม่มีรอย
อ๋อ
ป้องกันรอยขูดเขียนได้ดีขึ้น
อ๋ออันนี้คือน้ำยาอีกอันหนึ่ง
อืม กันรอย
กันรอยอันนี้เคลือบ ทีหนึ่ง
มันจะซึม
ครับน้ำยาจะซึมเข้าไป
เนี่ย
เหมือนกับเป็นฟิล์มเลยเนาะ
เป็นฟิล์ม มัน
นี่เห็นไหมมันค่อยๆไปเรื่อยๆของมัน อ๋อ ค่อยๆเคลือบค่อยๆเคลือบมัน
จะ
อ๋อนี่นะไปทั้งสองด้านเลยทั้งสี่ด้านเลยนะแล้วค่อยๆไปของมันเรื่อยๆอ๋อมันจะเคลือบ อ๋อมันจะทำปฏิกิริยา
ถ้าประชาสัมพันธ์ดีๆเนี่ยถ้าอยู่ในเมือง คนรู้จัก
ครับ
เครื่องนี้มันจะดีกว่าติดฟิล์ม
นี่เดี๋ยวผมปล่อยออกไปเนี่ยโอเคเลย
เราเอาซื้อเครื่องไปทำเลยถ้ามีร้านอ่ะทีนี้อบ
ทีนี้เอามาอบ
ตู้อบ
อ๋อตู้อบอยู่ข้างล่าง นี่เอามาวางแล้วอบอ๋อ เปิดอบครับผม ดูนะ อบก็คืออบให้มันแห้งอะเนาะเมื่อกี้เรา ฉีดฟิล์มเข้าไปอีกเคลือบแก้วอีกทีหนึ่ง โอ้โหหลายขั้นตอน
อบให้อุณหภูมิมันได้ประมาณ40
อุณหภูมิในการอบ
ไม่ได้ 40นี่มัน36
40 องศา อันนี้อุณหภูมิ อ๋อ ขึ้นให้ได้40องศา
ไม่ก็
มันถึงจะแห้ง
2-3 นาที
ครับประมาณ 2-3 นาที เห็นไหมมันจะมีฮีเตอร์เห็นไหมฮะมันจะขึ้นแดงไฟแดงปุ๊บนั่นแหละฮีเตอร์เหมือนเครื่องอบทั่วไปนั่นแหละครับ เหมือนไมโครเวฟนั่นแหละอบปึ๊กปึ๊กปึ๊ก40 องศา ประมาณ 2-3 นาที เห็นนะไฟมันยิงไฟอยู่ข้างบนนี่ ไฟฮีเตอร์อยู่ข้างบน ตึ๊บ เพิ่มความร้อน ไม่ให้เกิน40องศา ก็เดี๋ยวรอจนเสร็จนะครับผม อุณหภูมินะครับไม่ให้เกิน40ทางช่างตั้งไว้ประมาณ40นะครับมันจะไล่ขึ้นมาลำดับของมันมาเรื่อยๆจาก37 38 39 40ก็จะอบนี้ไปประมาณ 2-3 นาทีเพื่อจะให้มัน แบบแห้งในสภาพปกตินะครับ
แม้น้ำยามันทำงานเคลือบ
จะ ให้น้ำยามันทำงานเคลือบที่มันเคลือบไว้อยู่มันทำงาน
ถ้าอบนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ครับ
ถ้าส่วนมากเวลาเคลือบก็ติดต่อกัน ก็อบ2-3 นาทีก็หมดถ้าไม่รีบก็อบนานกว่านั้นหน่อย
ยิ่งนานก็ยิ่งดีนะครับเพียงแต่ว่า เวลามีลูกค้าเยอะๆก็ประมาณอย่างขั้นต่ำไม่เกินไม่ต่ำกว่า3นาทีนะครับแต่ถ้าเกินนั้นก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับผมแต่เวลาลูกค้าไปใช้เดี๋ยวมันก็แห้งมันก็สนิทอันนี้จริงมันก็แห้งสนิทอยู่แล้วล่ะมันก็ถือว่ามันปกติแล้วที่เอาไปใช้ นะครับก็เวลาการใช้งาน ก็เวลาเครื่องเปิดมามันก็จะอบของมันไปเรื่อยๆแต่อันที่จริงเนี่ย3นาที4นาทีก็จบแล้วนะครับ ก็เกิน4นาทีแล้วละมั้งนี่ <laughs> ทีนี้เอามาก็วางไว้ให้อุณหภูมิมันโอเค
ฮัลโหล ครับคุณสมบัตินะครับเวลาเคลือบแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้โทรศัพท์นี่ลื่นนะครับการสัมผัสเร็วขึ้น แล้วก็ ทำให้ เราไม่ต้องกังวลต้องไปติดฟิล์มทำให้โทรศัพท์ลื่น สัมผัสได้เร็วขึ้น ป้องกัน รอย ขูดขีด
ในการเคลือบนี่ไม่ใช่ว่าจะเคลือบเฉพาะฟิล์มกระจกข้างหน้า
ใช่
ข้างหลังด้วย
คือเคลือบนี่มันก็จะเคลือบทั้งตัวเครื่องนะครับ
และข้างในด้วยและเมนบอร์ดด้วย ครับ
มันดีกว่าฟิล์มเพราะว่าฟิล์มมันก็ป้องกันแต่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะป้องกันทั้งตัวเครื่องทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ เนี่ยข้างหลังอะไรนะใช่หมดเลย
ด้านหลังนี่ก็เคลือบด้วยนะครับนี่
เคลือบหมดเลย
ก็ป้องกันรอยขูดขีดเหมือนกัน
ใช่รอยขูดขีดข้างหลังก็ป้องกัน
ก็ป้องกันเหมือนกัน ป้องกันทำไมมันป้องกันน้ำได้ก็เพราะว่า น้ำยานาโนเนี่ยมันจะพ่นเป็นละอองเข้าไปในรู
ตอนที่เราก่อนจะทำที่เราดูดนั่นแหละเราดูดฝุ่นออก
มันจะพ่นเข้าไป
มันก็จะพ่นเข้าไปข้างใน
ถามว่าหลักความเป็นจริงเนาะโทรศัพท์ตกน้ำเนี่ย ตกน้ำนี่เป็นไปไม่ได้ที่น้ำจะไม่เข้า น้ำมันก็ต้องเข้าไปใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่น้ำเข้าไปตรงนี้ถ้าเราเคลือบแล้วเนี่ยโทรศัพท์เราจะไม่เสียไม่รวน
ใช่
ทำความสะอาดตากแห้งแล้วก็
ก็คือเอาให้ช่างเขาแกะทำความสะอาดก็จบ
สลับ เป่าลมไปแล้วมันก็เครื่องไม่เสีย
ครับ
ไปถามหมอ ร้านหมอฉัตรชัยได้แกไป กลางมองอ่ะจมหายลงไปเป็น เกือบ10 นาทีนะ
โอ้70 นาทีนานมากเลยนะ
ไม่เกือบ10 กว่านาทีนะกว่าจะตามหาเครื่องเจอ
เอาเกือบ10 นาที
มุดหา
อืม
แก เอามาเคลือบที่นี่แหละแกยังติดใจแล้ว เอาของลูกหลานมาเคลือบ
อ๋อก็แสดงว่าตอนมันตกไปปุ๊บเราไม่เปิดเครื่องเราไปให้ช่างแกะออกมาทำความสะอาดมาเป่ามาอะไรก็จบ
แกก็เอาไว้ แกเป่าทำความสะอาดแล้วไม่ต้องแกะเครื่อง ก็ตากแห้งแล้วก็ครับ
ถือว่าโอเคเลย
เซ็ตทำความสะอาดมันก็
โอ้ยอดเยี่ยม
ปกติแล้วถ้าเป็นไม่ได้เคลือบนี่แน่นอน เครื่องรวนแน่นอน
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ
ถ้าลองสัมผัสดูมือสัมผัสดูว่าเครื่องที่เคลือบแล้วกับไม่เคลือบแล้วมัน
ครับ ลื่น ลื่น
จะมีความแตกต่างกัน
ใช่ มือผมเป็นมันนะ
มัน
มือผมเป็นมันนะ มันยังลื่นเลย แล้วก็มันจะมองเกือบไม่เห็นในรอยไขมันอ่ะ เดี๋ยวผมจะจบ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ ทำถ่ายวิธีขั้นตอนได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับมาที่อำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเลยแยกนะครับสี่แยกเก็บกม.0มาทางรัตนะนะครับประมาณเกือบ300 เมตรนะครับผม
ร้านสปาคาแคร์
ร้านสปาคาแคร์ ร้านนี้นะครับ คือสปาคาแคร์ นี่ครับก็เคลือบเสร็จแล้วนะครับผมก็ยังไง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในการเคลือบนะครับนี่คือเจ้าของนะครับดาบสุภาพนะครับ
กอง
แก ผู้กองสุภาพ แกตอนนี้แกเกษียณแล้วนะครับแต่แกก็มาเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ